งานมาแล้ว
เอามา
ยังอ่ะ
เดี๋ยวปะ โอ้เพลงเสียงดัง
กินไปยังเยิน ยังมึงสิมาอาทิตย์หน้าบ่ บ่เยิน
มา
มึงสิมาหากูอาทิตย์หน้าบ่ เฮ็ดได้ซะจุเฮ็ดแต่เฮิงล่ะ แม่นบ่ กินซอยจุกับตอนแรกพุ่นแล้วตลาดเปิดพุ่นแล้ว เนาะ
ซื้อมาไหวพุ่นละซื้อวันเสาร์ ซื้อตอนแรกวันเสาร์แหละ
มันสิชวนนะ
ตอนแรกว่าก่อน
ไปดู เป็นไง ซื้อมา กินยัง ผมประจอมไหมเนี่ย <laughs> เข่งให้มันเลย
บูแล้วบ่จ๊ะ
บูบู
อืม สบายดีหนึ่งคน
คุณบด
สบายดีเด้อหนึ่งคน มาพี่น้องมามื้อนี้ แซ่บๆคือเก่า
หืม
สบายดีสบายดี สบายดีสี่คนเด้อ
มันก็ขอเลยอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวเขาไปส่งทำสื่อก็ มีว่า
วันอาทิตย์เมื่ออาทิตย์หน้าวันหยังวะ วันที่เท่าไหร่ สบายดีสบายดีเก่าคนเด้อ
แล้ววันที่ยัง
เอาพี่น้องนี่
12บ่หรือ11เนี่ย
อืม มื้อนี้ก็วันที่6อะแม่นบ่ ที่6อะ12 2 13แม่นบ่13แม่นบ่วันอาทิตย์
13วันจันทร์
โอเค
มื้อนี้วันอาทิตย์
ที่น้ำใหม่กว่าที่อันนั้น
12
เดี๋ยวมันออก
คนไหนพ่อแม่บ่โทรมาบ่ มุกดาบ่มีโทรศัพท์โทรหา
มันเติมเน็ตบ่
เขาบอกอะไรมา อ้าวไอ้น้อยเงียบเลยเนาะไอ้น้อย
ไอ้
ไอ้น้อย
โอ้ไอ้มือเขา ไอ้มันก็สนใจไปดอก อันนี้มึงอยู่ใกล้อันนี้มึงอยู่ใกล้กูอยู่ใกล้เองนะ
เพิ่นเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวกูอยู่นะมัน
อย่าแล้วล่ะ
สบายดีสบายดี7คนเด้อ
ไม่เอาเบียร์
โอ้ยแต่อยากกินเบียร์เด้เนาะ
อยากกินเบียร์จ้ะ
กินเบียร์นครปฐมเด้ มา
เอ้าบางได้เราก็หยุดงาน
อืม
อัน หน้ามืด ใจลมจับแล้วมันมาสลาไปหาหมอ
บ่ เป็นวินบ่
เออมันหนามืด
เรือสิได้ลูกบ่จ๊ะ
โอ้ยดูแลของกูโทษ
อืม
รวมเดี๋ยวนะเดือนรวมหายเปล่า
อืมถ้าท้องได้ผู้ชายแล้วเดี๋ยว
ต้องคิดพูดเขาเรียก เรียกไอ้กว่า นี่ผมมาเลยเรียกเนาะ ปวดไม่ใช่เลย
บ่เอาลูก เย็นมึงคือบ่เอาลูก บ่ ให้ลูกให้หลานเลี้ยงบ่ล่ะ
แบบ
ให้ลูกให้หลานเลี้ยงเนาะล่ะเนาะ
ไอ้สิเลี้ยงเอาเลย
เอาแล้วบ่ สละเวลาเลี้ยงเองดอก
อะไรอ่ะ ไม่ขอเลี้ยง ผู้เขาหัวบุคคลยาฟาดใส่ เลี้ยงเว้ยดิ
ให้กูเลี้ยง
มาน้อยตัวเดียวมันยังจับแล้วก็โยนทิ้งโลด
ละ กูสิเมื่ออยู่บ้านแล้วให้กูเลี้ยงกูสิเลี้ยงให้ดอก กูสิเอาไปอยู่บันดาล
ดีเลยมีหน้าขาถิ่น
โอ้ยมีนามันแพงเด็กน้อยคือหยังนี่ลูกกูมันบ่ตีเลยนะ
อะไรกูมี บุญ
เดี๋ยวสิเลี้ยงให้ดอก
กินอะไรครับ
เอาเดือนละ2,000ก็พอ
กิน ขนม
โอ้ยไปเลี้ยงดี
กินขนมจีนครับ ขนมจีนน้ำยาไก่
ขอแพมเพิร์สมืออีกค่ะนมลูกมึง
ขนมจีนน้ำยาไก่ครับ อืม บายดี14คน
มันลดอายุหลายพอยัง มันบ่มีแฮงเบ่งลูกนะ
บายดีเด้อ ตั้งหน้าเมื่อกี้นะ
ได้อยู่เดียว
มุกดาก็มีหน้าเลี้ยง
อ๋อผมก็เคยนะครับแต่กินไม่บ่อยครับ
มีหน้ายังถามอ่ะ
อืมจำหมดละ กดไลค์ให้แล้วครับขอบคุณครับ อืม ไปต่อไม่ไหว เน็ตสะดุดครับ ไปต่อไม่ได้แล้วครับเน็ตมันสะดุด อืม อืม
ทีพี
เน็ตสะดุดอีกแล้ว